ขอบูชาคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอ ยิ่งสวดยิ่งมีเสน่ห์ เป็นที่รักของเทวดาและคนทั้งหลาย สวดภาวนาเป็นประจำ บารมีหลวงปู่ศุข ช่วยท่านได้ คาถามหานิยม หรือคาถามหาเสน่ห์ เป็นบทสวดที่ชื่อว่า จะช่วยเสริมเสน่ห์ นิยมสวดก่อนออกเดินทางไปเจรจาในเรื่องต่างๆ ผู้คนพบเห็นก็มักจะเมตตาเอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาย ลูกค้า คนรัก ผู้หลักผู้ใหญ่ หากสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล ร่วมกับการปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องก็จะส่งผลดี ต่อผู้ที่สวดภาวนาเป็นประจำ พระคาถามหานิยม และคาถามหาเสน่ห์ มีมากมายหลายบท แต่ละบทก็มีพุทธคุณ รวมถึงความหมายที่แตกต่างกันออกไป ส่วนใหญ่ใช้สวดสำหรับสร้างกำลังใจ ก่อนจะติดต่อพบปะผู้คน เชื่อว่าคาถานี้จะช่วยทำให้วาจามีเสน่ห์ ใครพบเห็นก็รักใคร่ เมตตาเอ็นดู ทำให้การติดต่อประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม จะผ่านพ้นไปได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัด พระคาถามหาเสน่ห์ หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า คาถานี้เป็นอีกบทที่ได้รับการกล่าวขานว่า เป็นคาถาเมตตามหาเสน่ห์ ที่ท่องบ่อยๆแล้ว จะทำให้เป็นที่เมตตา และมีมหาเสน่ห์ต่อผู้คนทั้งหลาย นิยมใช้กันมาก เพราะใช้แล้วจะมีเมตตามหานิยมประเสริฐนักแล ศักดิ์สิทธิ์ทรงฤทธิ์ด้านเมตตามหานิยม สวดเป็นมีแต่คนรัก คนเมตตา เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มีเสน่ห์เหลือล้น ทำถูก ทำเป็นประจำ ทำทุกวัน ร่ำรวยสำเร็จรอบด้าน คาถานี้ทรงอานุภาพอย่างมาก เพราะเป็นคาถาเก่าแก่ ของครูบาอาจารย์ อย่างหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ถือได้ว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเกจิอาจารย์ดังของประเทศ ตัวคาถาและวัตถุอาคมของท่านนั้น มีอานุภาพอย่างยิ่ง สาเหตุที่คาถาของท่านศักดิ์สิทธิ์ และท่านทำเครื่องรางของขลัง ได้ประสิทธิ์มีฤทธิ์ มีเดช ทั้งๆที่ใช้อักษรเลขยันต์พื้นๆเท่านั้น เป็นเพราะอำนาจจิตที่ท่านได้ฝึกฝนมานั้น กล้าแกร่งยิ่งนัก โดยเฉพาะธาตุทั้งสี่ มีดิน น้ำ ลม ไฟ นั้นเป็นพื้นฐานสำคัญ เป็นบ่อเกิดแห่งอำนาจฤทธิ์ทางใจเลยทีเดียว สำหรับการสำเร็จวิชาชั้นสูง อันเรียกว่า มายาการ คือความเชื่อถือและปฏิบัติที่มุ่งหมายให้เกิดผล ด้วยการใช้พลัง หรืออำนาจเหนือธรรมชาติ เช่น ของขลัง พิธีกรรม บังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ เช่น ท่านเสกใบมะขาม ให้เป็นตัวต่อตัวแตน เสกหัวปลีให้เป็นกระต่าย ตลอดจนการผูกหุ่นพยนต์ด้วยฟางข้าว เสกคนให้เป็นจระเข้ เป็นต้น มันเป็นมายาการชั้นสูง คือการบังคับให้เป็นไปตามที่ตนต้องการ แต่ที่แท้จริงแล้ว ใบมะขามก็คงเป็นใบมะขาม หัวปลีก็คงเป็นหัวปลี และหุ่นฟางก็คงเป็นหุ่นฟางเหมือนเดิม เว้นแต่ด้วยอำนาจจิตของท่าน ทำให้เราเห็นเป็นเช่นนั้นเอง คาถาเมตตามหานิยม ใช้ภาวนาให้เกิดเมตตามหานิยม เหมาะสำหรับคนโดยเฉพาะคนทำอาชีพค้าขาย หรือต้องใช้วาจาในการประกอบอาชีพ เป็นหลักซึ่งมีเคล็ดลับสำคัญ ข้อที่ว่าการพูดวาจาต้องศักดิ์สิทธิ์ การพูดจาต้องอาศัยหลักศีลข้อที่สี่ คือการระวังการพูดโกหก ระวังการพูดคำหยาบ ระวังการพูดส่อเสียด ระวังการพูดเพ้อเจ้อ คาถานี้จึงจะศักดิ์สิทธิ์ และทรงอานุภาพ และขณะสวดตั้งจิตบูชาให้นึกถึงหลวงปู่ศุข ขอพลังเมตตา ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน และจะนำคุณธรรมนี้ไปประพฤติปฏิบัติด้วย ลองพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเอง ปาฏิหาริย์แห่งบุญ และเมตตามหานิยมมีจริง โดยตั้งนะโมสามจบ แล้วตั้งใจภาวนาคาถาเมตตามหาเสน่ห์ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าดังนี้ อักโขหะ มัสสมิ โลกัสสะ อิติปาระ มิตาติงสา อิติสัพพัญญู มาคตา อิติโพธิมะ นุปัตโต อิติปิโส จะเต นะโม อะระหังลาโภ พุทโธลาภัง นะชาลีติ นะมะพะทะ สัพเพชนา พาหุชนา ราชาปุริโส อิทธิโยมาพัง เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ เอหิมาเล โสมามา อาคัจเฉยะ อาคัจฉาหิ ขออำนาจพระพุทธพจน์ว่า เราจะเป็นเลิศในโลกนี้ ขออำนาจแห่งบารมีสามสิบทัศ ขออำนาจแห่งพระสัพพัญญู ขออำนาจแห่งโพธิญาณ ด้วยอำนาจแห่งคำขอทั้งหมดนี้ ขอพระอรหันต์จงดลบันดาลลาภให้เรา ขอพระพุทธเจ้าจงดลบันดาลลาภให้เรา หลวงปู่ศุขนั้น ท่านได้อุปสมบทเมื่ออายุได้ ยี่สิบสอง ปี ที่วัดโพบางเขน ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโพทองล่าง โดยมีพระครูเชย จันทสิริ วัดโพบางเขน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระถายม เป็นพระคู่สวด การอุปสมบทนี้มีลุงแฟงเป็นผู้อุปการะทั้งสิ้น ส่วนโยมบิดามารดาไม่ได้มาร่วมพิธีด้วย เพราะการเดินทางสมัยนั้นยากลำบากมาก จากชัยนาทถึงกรุงเทพก็กินเวลาอย่างน้อย สองถึงสาม วัน จึงจะถึงพระอุปัชฌาย์ของท่านชื่อ หลวงปู่เชย จันทสิริ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดโพทองล่าง ซึ่งเป็นพระสงฆ์ฝ่ายสามัญที่ถือเคร่งครัดในวัดปฏิบัติ และพระธรรมวินัยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อเชย ท่านได้เป็นพระอาจารย์ ทางฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีความรู้ความชำนาญ รู้แจ้งแทงตลอด อีกทั้งทางด้านวิทยาอาคมก็แก่กล้าเป็นยิ่งนัก หลวงปู่ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้จากอุปัชฌาย์ของท่านมาพร้อมกับอาจารย์เปิง วัดชินวนาราม และหลวงปู่ดู วัดหงส์ จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นศิษย์ในสายหลวงพ่อเชย วัดโพธิ์ทองล่างเหมือนกัน เมื่อได้อุปสมบทแล้วอยู่กับพระอุปัชฌาย์ เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย พอสมควรแล้ว ท่านก็ได้ออกเดินธุดงค์หาที่สงบฝึกวิปัสสนากรรมฐาน และวิชาอาคมต่างๆ จากสำนักที่มีชื่อเสียงโด่งดังในสมัยนั้น จนชำนาญดีแล้ว จึงกราบลาพระอาจารย์กลับบ้านเกิดของท่าน โดยมาพักอยู่ที่วัดร้างแห่งหนึ่งข้างหมู่บ้านของท่าน ชื่อวัดอู่ทอง ปัจจุบันนี้เรียกว่าวัดปากคลอง ชาวบ้านแถวนั้นมีความศรัทธาเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านจำพรรษาอยู่ที่นั่น เพื่อที่ว่าจะได้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ ดังนั้นท่านจึงได้อยู่ณที่นั้นมาจนท่านมรณภาพ ในระหว่างที่ท่านมีชีวิตอยู่นั้น ได้เริ่มพัฒนาในท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรือง ด้วยจากวัดร้างที่ไม่มีอะไรเลย จนถึง พุทธาวาส ธรรมวาส และสังฆาวาส เป็นวัดที่สมบูรณ์แบบจนถึงทุกวันนี้ ยังมีพระอุโบสถและมณฑปปรากฏให้เห็นอยู่ ส่วนการอบรมสั่งสอนนั้น ท่านได้แนะแนวการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ให้เห็นคุณและโทษของการปฏิบัติตน ในทางที่ดี หรือไม่ดีอย่างไร จนประชาชนแถวนั้น มีความประพฤติดี มีศีลธรรมเป็นส่วนมาก หลวงปู่ท่านได้เพลิดเพลินอยู่ในธรรมเสียหลายปี จนกระทั่งมารดาท่าน ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ได้ชราภาพลงตามอายุขัย และความเจ็บไข้มาเยือนอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยในบิดามารดาของท่าน ท่านจึงได้เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาเดิม และได้อยู่จำพรรษาปีแรกๆ ที่วัดอู่ทองปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณ ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในคลองมะขามเฒ่า หรือบริเวณต้นแม่น้ำท่าจีนในปัจจุบัน แต่ทว่าสภาพของวัดอู่ทองในขณะนั้น ได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงตามสภาพ เกินกว่าที่จะบูรณะสังขรณ์ให้กลับมาสู่สภาพที่ดีได้ต่อไป ท่านจึงได้ขยับขยายออกมาที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา และได้สร้างกุฏิขึ้นครั้งแรกหลังหนึ่ง พอเป็นที่อยู่อาศัยไปพลางๆก่อน สืบต่อมา มารดาของหลวงปู่ได้ถึงแก่กรรม และได้จัดการฌาปนกิจศพ และในงานนี้เองหลวงปู่ท่านได้สร้างวัตถุมงคล ในรูปพระพิมพ์สี่เหลี่ยม ซุ้มรัศมี ออกแจกเป็นของที่ระลึกเป็นครั้งแรก เมื่อผู้ที่ได้รับแจกพระเครื่องจากท่านไป ได้ปรากฏอภินิหารทางอยู่ยงคงกระพัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องกันเขี้ยวงา คือสุนัขกัดไม่เข้า ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่บังเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะชาวบ้านนอก อย่างในชนบทสมัยก่อนนั้น ไม่ค่อยจะมีรั้วขอบเขตมิดชิด ส่วนใหญ่ก็จะอาศัยสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นยามเฝ้าบ้าน ฉะนั้นการที่จะแวะเวียนไปบ้านหลังใดหลังหนึ่งนั้น จะต้องระวังเรื่องสุนัขลอบกัดเป็นดี มิฉะนั้นท่านจะถูกสุนัขกัดเอาง่ายๆ พระของหลวงปู่จึงมีชื่อเรื่องสุนัขกันกัดไม่เข้า เป็นประถมเหตุก่อน จึงบังเกิดความนิยมไปขอท่านมาแขวนคอบุตรหลาน เพื่อกันเขี้ยวงา และภัยอันตรายต่างๆ สมัยก่อน พระวัดปากคลอง เนื้อตะกั่ว จะมีแขวนอยู่ในคอเด็ก ในท้องถิ่นเกือบจะทุกคนแล้ว ถ้าจะไปขอพรหลวงปู่ศุข ท่านมักจะถามว่า เอ็งมีลูกกี่คน ท่านจะให้ครบทุกคน กิตติศักดิ์ในความขลัง ประสิทธิในพระพิมพ์สี่เหลี่ยมของท่าน จึงค่อยๆเผยแพร่จากปากหนึ่งไปสู่อีกปากหนึ่ง ในเวลาไม่ช้านาน คุณวิเศษของท่านจึงค่อยๆโด่งดังขจรขจายไปทั่ว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นเส้นทางคมนาคมสายหลัก การขนส่งสินค้า ตลอดจนการทำมาค้าขาย จะขึ้นล่องจะต้องอาศัยสายน้ำเจ้าพระยาเพียงแห่งเดียวเท่านั้น เพราะในสมัยนั้น ถนนหนทางทางบก ยังทุรกันดาร พอตกเพลาพลบค่ำ พ่อค้าแม่ค้า เรือเล็กเรือใหญ่ จะมาอาศัยนอนค้างแรมที่แพหน้าวัดของท่าน เพื่ออาศัยบารมีของท่าน ช่วยป้องกันขโมยขโจร ที่จะมาประทุร้าย ต่อเลือดเนื้อชีวิตและทรัพย์สิน ถ้าจะเปรียบไปแล้ว หน้าวัดของท่าน จึงเป็นเสมือนหนึ่ง เป็นชุมทางที่สำคัญ นี่ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่ง ที่ช่วยส่งเสริมให้เกียรติคุณของท่าน ได้แพร่ขยายไปทั่วทุกภาคของประเทศ ชื่อเสียงของท่านจึงเป็นที่รู้จักกัน หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า มีผู้กล่าวว่า ท่านมีวิชาอาคมเวทมนต์เก่งมาก สามารถเสกใบไม้ให้เป็นตัวต่อ ตัวแตน เสกหัวปีให้เป็นกระต่าย เสกก้านกล้วยให้เป็นงูได้ และเรื่องอภินิหารของขลัง คงกระพันชาตรีมีอีกมากมาย อาจจะเป็นด้วยบุญกุศลของหลวงปู่ศุข กับเสด็จในกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ พระบิดาแห่งราชนาวี ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า นับลำดับราชสกุลวงศ์เป็นองค์ที่ยี่สิบแปด และเป็นพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์ที่หนึ่ง ในเจ้าจอมมารดา ธิดาพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ ได้สร้างสมกันมาตั้งแต่ชาติก่อน ดลบันดาลให้เสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ทรงศรัทธาเลื่อมใส ในทางมหาพุทธาคมอยู่แล้ว ได้เสด็จประพาสไปในภาคเหนือ จึงเป็นเหตุให้หลวงปู่ศุข และพระองค์ท่านได้พบกัน และเป็นที่ต้องอัธยาศัยซึ่งกันและกัน ซึ่งได้ฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์ เพื่อจักได้ศึกษาทางมหาพุทธาคม และปรากฏว่า พระองค์เป็นศิษย์ที่มีความรู้ความสามารถ ซึ่งได้ศึกษาแตกฉานจนกระทั่งหลวงพ่อเอง ก็หมดความรู้ จึงได้ให้เสด็จในกรม ไปศึกษาเคล็ดวิชากับหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรต่อ ดังเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนั้น และได้วาดภาพพุทธประวัติด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ ที่อุโบสถด้านในหน้าอุโบสถ ซึ่งปรากฏจนถึงทุกวันนี้ หลวงปู่ศุข ท่านมีเมตตามาก จึงมีศิษย์อันมากมายที่มาเรียนวิชาเหล่านี้กับท่าน ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวิมลคุณากร และเป็นเจ้าคณะแขวง ปัจจุบันเรียกว่าเจ้าคณะอำเภอ เป็นองค์แรกของอำเภอวัดสิงห์ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าเมื่อใด น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาของข้อมูลดีๆ ที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ